อิชิงามิ เซนคู เป็นตัวเอกหลักของ Dr. stone เซนคูเป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมแห้ง ผมสีขาวที่โคนผม และปลายผมค่อยๆเป็นสีเขียว เหมือนต้นหอม ผมสองช่อยยาวลงมาปิดหน้า ดวงตาสีแดง และปากที่มักจะมีรอยยิ้มร้ายกาจ เขามีรอยแผลจากการกลายเป็นหินสองรอยสมมาตรกันบนใบหน้า เป็นรอยหยักๆตัดผ่านระหว่างคิ้วลงมาผ่านดวงตา เขาใส่ชุดที่ทำจากหนังสัตว์ที่เขาล่ามา และเขียนสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองไว้บนเสื้อของเขา เขาเป็นอัจฉริยะที่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างรอบด้าน เขาเชี่ยวชาญด้านเคมี ฟิสิกส์ วิศวกรรมศาสตร์ ธรณีวิทยา ชีววิทยา และคณิตศาสตร์ เซนคูสามารถสร้างเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีความซับซ้อนได้ ทั้งยาปฏิชีวนะ โทรศัพท์ รถ หรือเรือ เขาสามารถคำนวณสมการยากๆ ได้ภายในหัวอย่างรวดเร็ว เขามีความอดทนสูง เขาคงสติสัมปชัญญะในช่วงเวลาที่กลายเป็นหิน และนับทุกวินาทีจนเป็นเวลาเกือบ 4,000 ปี ถึงแม้ว่าเซนคูจะฉลาด แต่ส่วนใหญ่เขาก็รู้ทางทฤษฎี และยังมีประสบการณ์ไม่มากพอ เพราะหลาย ๆ ครั้งก็ต้องลองผิดลองถูก เขามีความสามารถทางร่างกายที่ต่ำ ฝีมือด้านหัตถกรรมก็ต่ำ และความโชคร้ายที่สูง เพราะตลอดทั้งเรื่องหลาย ๆ ครั้ง ก็ทั้งกลุ่มก็ได้รับแต่ความโชคร้าย คำพูดติดปาก น่าตื่นเต้นจริง ๆ นี่นา10,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ และไม่เลยแม้แต่มิลลิเมตรเดียว